สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมาสอนออนไลน์นะคะ ในวิชาภาษาไทย เรื่องคำพ้อง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-4 โดยนางจารนัยโคระทัต โรงเรียนวัดชลอ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายคำพ้องรูป พ้องเสียง และพ้องความหมายได้ 2. อ่านและเขียนคำพ้องรูป พ้องเสียง และพ้องความหมายได้ 3. ตระหนักถึงการใช้คำพ้องรูป พ้องเสียง และพ้องความหมายให้ถูกต้อง เรามาทำความรู้จักกับคำพ้องกันนะคะคำพ้องคือคำที่มีการเขียน การอ่านออกเสียง หรือความหมายเหมือนกันคำพ้องนะคะมีอยู่ด้วยกัน 3 ชนิดค่ะ คือ 1. คำพ้องรูป 2. คำพ้องเสียง และ 3. คำพ้องความหมาย ลักษณะของคำพ้องรูป 1. เขียนเหมือนกัน 2. อ่านออกเสียงต่างกัน 3. ความหมายต่างกัน ตัวอย่างคำพ้องรูป เรียนดูคำนี้นะคะ นักเรียนจะอ่านอย่างไรนะคะ จึงจะถูกต้องนะคะ นักเรียนต้องทราบนะคะ หรือรู้ความหมายของคำคำนี้นะคะ หรืออ่านดูจากประโยคนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเขาต้องการคำไหนความหมายอย่างไร และจะอ่านอย่างไรจึงจะถูกต้องนะคะดูรูปเลยค่ะ รูปนี้นะคะเป็นรูปนาฬิกานักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะ นาฬิกาไว้ทำอะไรคะ ถูกต้องนะคะ นาฬิกาไว้บอกเวลา ฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเวลาคำนี้จะอ่านว่าเพลานะคะ ความหมายของเขาก็หมายถึงเวลานั่นเองนะคะดูต่อไปเลยค่ะนะคะ อันนี้สีดำๆนี่หมายถึงล้อรถนะคะ ส่วนตรงสีเขียวนี้นะคะ เขาเรียกว่าเพลานะคะ หรืออ่านว่าเพลานะความหมายก็คือแกนสำหรับให้ล้อรถหมุนนะคะ สังเกตเลยนะคะว่าเขียนเหมือนกันเลยค่ะ แต่อ่านต่างกัน ความหมายก็ต่างกันด้วย เราจึงเรียกว่าคำพ้องรูป ดูคำนี้นะคะ ดูรูปก่อนนะคะ ช้าง นะคะ จะอ่านอย่างไรจึงจะหมายถึงช้าง คำนี้เขาจะอ่านว่ากะรี นะคะกะรีนะคะหมายถึงช้างต่อไปค่ะดูรูปนี้ รูปกุ้งใช่ไหมคะ นักเรียนดูตรงลูกศรสีแดงนะคะตรงนี้เขาเรียกว่ากรี นะคะอ่านออกเสียงว่ากรี นะคะความหมายของเขาก็คือโครงแข็งแหลมที่หัวกุ้ง นะคะเวลาปอกกุ้งเนี่ยถ้าไม่ระมัดระวังนะคะไอ้เจ้ากรีเนี่ยก็จะตำเราได้ นะคะต่อไปค่ะ ตัวอย่างคำพ้องรูปนะคะ นักเรียนเห็นนะคะคำในกรอบสีฟ้านะคะนักเรียนลองดูซิคำนี้จะอ่านอย่างไร นะคะแล้วก็มีความหมายอย่างไรนักเรียนก็ต้องมาดูรูปประโยค นะคะนักเรียนจึงจะอ่านถูกนะคะแล้วประโยคนี้ก็จะมีความหมายที่ถูกต้องด้วย นะคะเรามาดูกันค่ะ นะคะคำแรกนะคะกรอด นะคะกรอดหมายถึงเซียวลงผอมลง นะคะส่วนอีกคำหนึ่งนะคะด้านหลังนี้นะคะเขาจะอ่านว่ากะรอด นะคะนั่นหมายถึงชื่อนกขนาดเล็ก เรามาอ่านประโยคนี้นะคะพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กขาดอาหารผอมกรอด หิ้วกรงนกกะรอดเล่ขายในสวนจตุจักร นะคะเห็นไหมคะถ้าเราดูรูปประโยคแล้วเราจึงจะรู้ว่า นะจะใช้คำไหนอ่านอย่างไรและความหมายนั้น นะคะถูกต้อง นะคะจึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ นะคะชัดเจน ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ นะคำนี้นะนักเรียนอาจจะเจอบ่อยคุ้นๆกันนะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าเวลาที่เขาอยู่ในประโยคนี้ นะคะเขาหมายถึงอะไรแล้วอ่านอย่างไรนะคะมาดูคำแรกเลยค่ะ ปากเป้า นะคะปากเป้านี่เขาบอกว่าหมายถึงนะชื่อว่าวชนิดหนึ่งนะมีหางยาว นะคะส่วนคำที่สองนะคะเขาอ่านว่า ปักเป้า นั่นหมายถึงอะไรคะปลาชนิดหนึ่ง นะลักษณะกลมๆใช่ไหมคะแล้วก็มีแหนมแหลมๆนะคะ ถ้าหนามแหลมๆไปแทงก็เจ็บเหมือนกันนะคะดูซิว่าประโยคนี้ นะคะ เราจะอ่านอย่างไรนะคะดูค่ะ น้องทำว่าวปักเป้าส่งประกวด นะคะส่วนพี่ไปหาภาพปลาปักกระเป้าที่ห้องสมุด นะคะฉะนั้นประโยคนี้นะคะใช้คำพ้องรูปได้ถูกต้อง นะคะ ต่อไปเลยนะคะ ลักษณะของคำพ้องเสียง 1. อ่านออกเสียงเหมือนกัน 2. เขียนต่างกัน และ 3. ความหมายต่างกัน เรามาดูตัวอย่างคำพ้องเสียงนะคะ มีคนยืนอยู่3คน เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะคะคำนี้นะคือคำว่าพัก นะคะอ่านว่าพักหมายถึงหมู่คนที่อยู่รวมกันเป็นฝ่าย นะคะอย่างเช่นอะไรคะพรรคการเมืองนะจะมีหลายพรรคเลยนะคะ หรือคำว่าพรรคพวก นะเป็นกลุ่มเดียวกันนั่นเอง นะคะต่อไปค่ะ นะคะอันนี้เห็นไหมคะนั่ง เปล นะคะอีกคนนึงนั่งเก้าอี้นะคะพักตัวนี้คือ หยุดชั่วคราว นะคะเรามักจะพูดว่าไงคะพักผ่อนนะคะอันนี้หยุดชั่วคราวอย่างเช่น นักเรียนนะคะ ไปช่วยคุณแม่นะคะไดหญ้า โหเหงื่อท่วมเลยนะไดไปไดมาชักเหนื่อยนะนักเรียนบอกว่าเดี๋ยวขอพักก่อนนะเดี๋ยวไดต่อนักเรียนก็ไปนั่งพักพอหายเหนื่อยนักเรียนก็มาช่วยนะคะแม่ไดหญ้าต่อ นะลักษณะตรงนี้เราเรียกว่าพักนะคะหยุดเพียงชั่วคราวนะคะต่อไปค่ะ นะพักตัวนี้นะคะหมายถึงหน้า นะคะพักตัวนี้เป็นคำราชาศัพท์นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะสามคำนี้อ่านออกเสียงเหมือนกันหมดเลย แต่เขียนแตกต่างกัน นะคะแตกต่างกันแค่เสียงไม่พอความหมายก็ทำไมด้วยคะความหมายก็แตกต่างกันด้วย นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างของคำพ้องเสียง ดูค่ะ คำว่าคัดสรรกับสร้างสรรค์ นะคะคัดสรรหมายความว่าไง เลือกนะคะเอาสิ่งที่มันดีๆเนี่ยเราเรียกว่าคัดสรร ส่วนสร้างสรรค์ทำไมคะ สร้างสรรค์คือสร้างผลงานดีๆนะคะมีจินตนาการ นะคะสร้างงานใหม่ๆนะคะเราเรียกว่าสร้างสรรค์ นะคะต่อไปผู้เฒ่า นะผู้เฒ่ากับเฒ่าถ่าน ผู้เฒ่าอันนี้คือทำไมคะคนแก่ชรานะเราเรียกว่าผู้เฒ่า นะคะส่วนคำว่าเฒ่าถ่านหมายความว่าเวลาที่เราจุดเตาถ่านนะหรือจุดฟืนนะเวลาที่มันหมดเชื้อเพลิงแล้วเนี่ยนะคะหมดเศษไม้แล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขี้เถ้า นะเวลาลมมามันก็ปลิวเบาเลยนะคะสีออกเป็นสีเทาๆนั่นแหละค่ะ นะคะต่อไปเคารพ นะเคารพกับสู้รบ นะคะเคารพก็คือให้ความนับถือ นะคะเช่น การแสดงความเคารพผู้ใหญ่ก็คือการไหว้ใช่ไหมคะแต่ถ้าสู้รบอันนี้นักเรียนต้องเตรียมอะไรแล้วต้องเตรียมอาวุธเตรียมมีดเตรียมปืนนะคะจะไปต่อสู้กันแล้วนะคะ คำต่อไปพึ่งพา กับรังผึ้ง นะคะเห็นไหมคะผึ้งออกเสียงเหมือนกันเลย นะแต่เรามาดูความหมายกันค่ะ นะคะผึ้งตัวแรกหมายถึงทำไมคะมีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกัน นะคะช่วยเหลือกัน นะคะส่วนผึ้งตัวหลังเนี่ยรังผึ้งหมายถึงผึ้งที่เป็นสัตว์นะคะ เวลาที่ มันมากัดเราเรามักจะบอกว่าผึ้งต่อยผึ้งต่อยเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะเจ็บบวมบางคนแพ้นะคะต้องไปถึงกับส่งหาหมอเลยนะคะ ต่อไปไข่มุกกับประมุก นะคะไข่มุกก็หมายถึงอะไรคะเครื่องประดับก็ได้นะคะเป็นเม็ดสีขาวๆใช่ไหมคะ เวลาจะใส่ก็เขาร้อยนะคะ ต่อไปคำว่าประมุข นะประมุขอันนี้ก็หมายถึงผู้นำประเทศนะคะอย่างประเทศไทยเนี่ยเราก็มีใครคะ มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะปกครองประเทศนะคะต่อไปคุณย่ากับต้นหญ้า นะคะคุณย่าหมายถึงคนนะคะเป็นคุณแม่ของคุณพ่อเรานะคะเราเรียกว่าคุณย่า นะส่วนคำนี้หญ้านี้หมายถึงต้นพืช นะคะที่เป็นไม้ล้มลุกนะคะหรือหญ้าที่เราเอาไว้เลี้ยงสัตว์อย่างพวกม้าพวกวัวพวกควายนะคะเอา ต่อไปเลยค่ะ แกงคั่วกับคั่วโลก นะคะแกงคั่วนี่เป็นอาหารคาวใช่ไหมคะ ใส่กะทินะอย่างเช่นแกงคั่วสับปะรดอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอันนี้คือขั้วโลก นะคะขั้วโลกถ้านักเรียนเรียนภูมิศาสตร์นักเรียนจะคุ้นนะขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ นะคะต่อไปค่ะกำมือนะลักษณะทำไมคะ งอนิ้วมือเข้ามาหาในฝ่ามือใช่ไหมกำหลวมๆเนี่ยเราเรียกว่ากำมือ นะเหมือนกำปั้นนะคะ ต่อไปเพราะกรรมนะกรรมนี้ไม่ใช่กรรมมือแล้วนะคะกรรมนี้คือการกระทำ นะใครทำกรรมดีก็ได้ดีใครทำกรรมชั่วก็ได้ชั่ว นะคะฉะนั้นเราก็ประพฤตินะปฏิบัติตนนะทำแต่กรรมดีนะคะ ต่อไปค่ะ ใบหน้ากับน่ารัก นะใบหน้าเห็นไหมคะคำว่าหน้าอ่านออกเสียงเหมือนกันเลยแต่เขียนต่างกัน นะหน้านี้ก็คือทำไมคะ หน้าที่มีปากมีจมูกมีแก้มมีหูมีตานะคะรวมอยู่เนี่ยบนใบหน้านะคะส่วนคำว่าน่ารักหน้าตัวนี้หมายถึงใครคะ เด็กๆเล็กๆนะคะหรือลูกหมาลูกแมวนะคะขนปุยๆเนี่ยนะเราเห็นแล้วก็บอกโอ้เนี่ยน่ารักจังเลยนะคะ ต่อไปคุณธรรม นะกับกระทำนะคะคุณธรรมธรรมตัวนี้ก็คือทำไมธรรมะ นะคะ คุณธรรมก็ปฏิบัตินะคะตามคุณธรรมนะเราจะได้มีชีวิตที่ทำไมคะ ที่ดีนะคะต่อไปกระทำนะกระทำเป็นไงกระทำก็คือการลงมือทำ นะคะ ต่อไปโอดครวญนะคะโอดครวญก็ มารู้สึกเสียใจนะคะเฝ้าร้องไห้ร้องห่มอยู่นั่นแหละนะคะโอดครวญ นะกับคำว่าพระโอษฐ์ นะคะโอษฐ์ตัวนี้เป็นคำราชาศัพท์ค่ะหมายถึงปาก นะคะต่อไปโชคลาง นะคะโชคลางลางร้ายลางดีใช่ไหมคะ โชคลาภนะคะอันนี้นั่นเองนะคะอีกอันหนึ่งคือเปียกโชค โชคตัวนี้หมายความว่าไงหมายความว่าโดนน้ำเช่นฝนตกนักเรียนไม่มีร่มเดินตากฝนมานะก็เปียกชุ่มเลยตั้งแต่อะไรคะตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าเลยเสื้อผ้าเปียกหมดนะเดินไปก็น้ำหยดติ้งติ้งติ้งนั่นแหละเราเรียกว่าเปียกโชค นะคะเอาอ่านพร้อมกันนะคะ1 2 3คัดสรร สร้างสรรค์ผู้เฒ่า เท่าฐาน เคารพ สู้รบ พึ่งพารังผึ้งไข่มุก ประมุก คุณย่าต้นหญ้า แกงคั่ว คั่วโรค กำมือเคราะห์กรรม ใบหน้าน่ารัก คุณธรรมกระทำโอดครวญพระโอษฐ์ โชคลางเปียกโชค เก่งมากนะคะ ตัวอย่างคำพ้องเสียงค่ะ ข้อ1คุณย่าบอกให้คุณปู่ตัดหญ้าหน้าบ้านให้โล่งเตียง นะคะมาดูความหมายกันค่ะว่าหญ้าสองหญ้านี้หมายถึง อะไร นะคะหญ้าตัวแรกนะคะคุณย่าก็หมายถึงแม่ของพ่อ นะคะส่วนหญ้าตัวหลังนะคะหมายถึงไม้ล้มลุกนะคะอาหารของสัตว์ นะเช่นม้าใช่ไหมคะชอบกินหญ้าวัวนะคะควายนี่ชอบกินหญ้าเป็นอาหารนะคะต่อไปค่ะ ข้อ2สุนัขเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์ นะคะเห็นไหมอ่านออกเสียงเหมือนกันเลยแต่ เขียนต่างกัน นะคะตัวหนึ่งใช้วอแหวนการันใช่ไหมคะอีกตัวหนึ่งใช้ยอยักษ์การันเรามาดูความหมายกันค่ะ สัตว์ตัวแรกนะคะหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คน นะคะมีความรู้สึกนะเคลื่อนไหวไปไหนนะได้ด้วยตนเองนะคะต่อไปสัตว์นะสัตว์ยอยักษ์กรันหมายถึงความจริง นะคะหรือคำมั่นสัญญานะอย่างที่เราบอกว่าอะไรคะ ถวายสัตย์ปฏิญาณนะคะก็คือให้คำมั่นสัญญา นั่นเอง ต่อไปค่ะ ลักษณะของคำพ้อง ความหมายนะคะคำพ้องความหมาย ถึงอย่างไรคะหมายถึง มีความหมายเหมือนกันนะคะเขียนต่างกัน ออกเสียงต่างกัน นะอันนี้เป็นลักษณะของคำพ้องความหมายเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำพ้องความหมายนะคะหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำไวยพจน์ นักเรียนดูนะคะคำว่าอะไรคะคำว่าช้างเรามาดูกันซิมีคำไหนบ้างเอ่ยที่หมายถึงช้าง คชิน นะคชิน ต่อไปหัสดี ต่อไปนะคะ อ่านว่าอะไรนะกะปรีนะคะกะปรีต่อไปค่ะคำว่ากุญชร นะคะสี่คำนี้ นะคะหมายถึงช้าง นะคะเป็นคำพ้องความหมาย นะนิยมใช้ในการแต่งบท ร้อยกองค่ะ ต่อไปนะคะ นก เรามาดูสิคะว่าคำพ้องความหมายกับนกมีคำว่าอะไรบ้าง นะคะคำที่หนึ่งสกุณา คำที่สองปักสีเมื่อกี้นักเรียนอาจจะได้ยินปักสีปักษานะคะนั่นก็หมายถึงนกนั่นเอง ต่อไปวิหก นะคะวิหกนักเรียนเคยได้ยินเสียงเพลงไหม สมัยก่อนจะร้องกันนะคะ แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นะเคยได้ยินไหมคะเดี๋ยวถ้าคุณครูมีเวลาคุณครูจะสอนนะให้จบทั้งเพลงเลย นะคะคำนี้คำว่าวิหกนะคะแปลว่านก ต่อไปอีกคำหนึ่งคือคำว่าบุหรง นะคะบุหรงก็แปลว่านกเช่นกัน ต่อไปค่ะ ลักษณะของคำพ้องความหมายคำว่าดวงอาทิตย์มีคำอะไรบ้างล่ะคะที่หมายถึงดวงอาทิตย์ มีเยอะเลยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกนะคะเช่นคำว่าตะวันสุริยะสุริยาสุริยัน นะคะอันนี้หมายถึงดวงอาทิตย์ทั้งหมดเลย ต่อไปค่ะคำว่าน้ำ มีคำว่าคงคาคำว่าชนคำว่านาทีคำว่าวารี หรือจะมีคำว่าอะไรคะ ชลาสินก็ได้นะคะชลาสินก็ได้ ต่อไป นะคะคำว่าปา มีคำว่าวนาพนาลีไพรพนาหรืออาจจะเป็นอะไรคะพงพี ก็ได้ นะคะคำว่า ชัดก็ได้นะคะหมายถึงป่า ต่อไปค่ะดอกไม้ มีคำว่า อะไรคะบุษบา ผกามาลาสุมาลี นะคะปากกาแล้วจำได้ใช่ไหมคะมันจะมีเพลงอีกเพลงหนึ่ง ชมผกาจำปาจำปีใช่ไหมคะเขาชื่อว่าเพลงอะไรนะ อุทยานดอกไม้ นะคะ มาดูตัวอย่างคำพ้องความหมายกันค่ะ วันนี้ลมแรงมาก นะคะวันนี้ ลมแรงมาก นะคะเขาบอกว่าคำว่าลมเนี่ยเป็นร้อยแก้ว นะคะคราวนี้นักเรียนมาดูประโยคต่อไปก่อนนะคะ วายุโหมกระหน่ำพัดพาซ้ำช้ำทั้งเมือง คำว่าวายุ นะคะนั่นหมายถึงคำว่าลมค่ะ นะคะ วายุโหมกระหน่ำพัดพาซ้ำ ช้ำทั้งเมือง นะคะส่วนใหญ่จะใช้ในการ อะไรคะ แต่งบทร้อยกรอง นั่นเอง เรามาประลองความรู้กันค่ะนะหลังจากที่นักเรียนได้ รับความรู้ไปแล้วลองมาสร้างองค์ความรู้ของตนเองนะคะแล้วนำมาใช้ดูสิคะว่าใครใช้ได้ถูกต้องมากน้อยกว่ากัน ดูค่ะ คุณยายเก็บดอกนะคะไปบูชาพระ รูปทุกวัน อันนี้คือ จะให้นักเรียนเนี่ยเลือกนะคะคำมาเติม ในช่องว่างให้ถูกต้องดูค่ะ คำแรกนะ อ่านว่าไงคะอ่านพร้อมกัน1 2 3เอาคำว่าพุธต่อไปก็เหมือนกันใช่ไหมคะพุธเหมือนกันสุดท้ายก็พุธเหมือนกัน คราวนี้นักเรียนจะเอาไปเติมตรงไหน นะคะถึงจะถูกต้อง เราต้องดูรูปของประโยคใช่ไหมคะเราต้องดูว่า คำที่กำหนดมาให้เนี่ย มันมีความหมายว่าอย่างไรเราจึงจะนำไปใส่ในประโยคได้อย่างถูกต้อง นะคะเรามาดูค่ะ คุณยายเก็บดอกพุธ พุธไหนดีคะพุธ1พุธ2หรือพุธ3 ลองคิดดูสิคะ ตอบได้แล้วใช่ไหมคะมาดูคุณยายเก็บดอก พุธค่ะพุธที่สอง นะคะดอกพุธที่มีลักษณะขาวๆเป็นตุ่มๆนะคะไปบูชาพระ อะไรคะข้างหลังมีคำว่ารูป เก่งมากค่ะคำนี้ต้องตอบว่า พุธนะไปบูชาพระนะไปบูชาพระพุทธรูปนะพระพุทธรูปทุกวันสุดท้ายแล้ว ทุกวันอะไรคะทุกวันพุธนั่นเอง นะคะ ต่อไป นักเรียนลองอ่านพร้อมกันหนึ่งเที่ยวค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะคุณยายเก็บดอกพุธไปบูชาพระพุทธรูปทุกวันพุธ นะเก่งมากค่ะเรามาดูต่อไปข้อที่สองนะคะ ราชการผู้หนึ่งถูกโจร นะคะเพื่อชิงทรัพย์สินมี เรามาดูซิเขากำหนดคำว่าอะไรมาให้บ้าง นะคะคำว่าค่า ค่า ค่าเห็นไหมคะเสียงเหมือนกันเลยแต่แตกต่างกันตรง การอ่านออกเสียงและ ความหมายของ คำ นะคะดูค่ะ เราจะเอาคำไหนมาใส่ดีคะ นะคะคำแรกคำว่าค่านี้หมายถึงอะไรคะสิ่งของมีค่ามีมูลค่าเช่นทองนะ มีค่าแน่นอน ส่วนค่าที่สองนะคะเป็น ข้าพเจ้าตัวข้าเองนี่แหละนะคะและคำที่สามก็คือคำว่าฆ่าเหมือนกันฆ่าอันนี้คือทำไมคะ ฆ่าให้ตาย นะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่อันนี้นะคะใช้ตัวนี้เรามาดูค่ะ ว่าเราจะใส่ได้ถูกต้องไหมนะคะ ข้าราชการผู้หนึ่ง ข้าราชการฉะนั้นต้องใช้ตัวไหนคะ ตัวนี้เลยค่ะขอไข่สระอาไม้โท นะใช้ตัวนี้เลยข้าราชการผู้หนึ่งถูกโจร โจรมันทำไมอ่ะ โจรมันฆ่าแต่เนาะนักเรียนจะเอาค่าตัวไหน ค่าตัวนี้ค่ะค่าตัวคอละ คังนะคะสระอาไม้เอกอันนี้คือฆ่าให้ตาย นะคะเพื่อชิงทรัพย์สินอันมี ค่าค่าที่นี้ก็คือคออาคาไม้เอกค่ะใช้คอควายนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ข้อ3นะคะก่อนที่จะอ่านนักเรียนดูก่อนนะคะว่า รูปประโยคนั้นเขาหมายถึงอะไร นะคะอันนี้จะอ่านว่าอะไรคะ เพลาค่ำนะคะก็อ่านว่าเพลาค่ำบ่งบอกถึงเวลาใช่ไหมคะว่าค่ำแล้วนะมืดแล้วนะ ฉะนั้นคำนี้ก็จะอ่านว่า เพลาค่ำฟ้ามืดม้าพยศลากรถจนอะไรคะ จน เพลาพังนะเราจะอ่านว่าเพลานะคะ เพลาพัง นะเอาอ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพลาค่ำฟ้ามืดม้าพยศลากรถจนเพลาพัง นะคะ ต่อไปเลยค่ะข้อที่4นะคะ ข้อออกกำลังกายวิ่ง วิ่งยังไงนะคะคำนี้ตัวสีแดงนะคะรอบสนามหน้าบ้านพักใน วนไว้นะคะสีแดงนี้เหมือนกันอุทยาน เรามาดูความหมายกันค่ะแล้วเราจะได้เติมได้ถูกต้อง นะคะวนรอบสนามนี่หมายความว่าไงหมายความว่าวิ่งนะวิ่งรอบบ้าน นะคะก็คือการวิ่งรอบนั่นเองวิ่งรอบสนามวิ่งรอบบ้าน นะคะวิ่งเป็นวงกลมนะคะ ต่อไป คำนี้นะคะคำที่สอง คำที่สองอ่านว่าวนอุทยาน อุทยานก็คือที่ทำไมคะที่ไว้สำหรับไปพักผ่อนหย่อนใจ นะคะวนอุทยาน ข้อที่5นะคะคำว่าดอกบัว มีความหมายตรงกับข้อใด เรามาดูสิคะเขาให้ตัวเลือกว่ากอไก่อุไร ขอไข่ประทุมคอควายบุหลง อ้าวนักเรียนลองใช้ความรู้สิคะ ดอกบัวใช้ข้อไหนคะ ที่มีความหมายตรงกัน คำตอบดูซิตรงกับคุณครูหรือเปล่าคำตอบก็คือ ประทุมนะคะประทุมนี้แหละค่ะที่หมายถึงดอกบัว นะคะอุไรหมายถึง โทษนะคะอุไรหมายถึงทองใช่ไหมคะบุหลงหมายถึงนกค่ะ คำถามนะคะข้อที่6มาแล้วค่ะ มัจฉามีความหมายตรงกับข้อใด นะคะ กอไก่วารี ขอไข่ไร คอควายมัสยา นะคะคำไหนที่มีความหมายตรงกับคำว่ามัจฉา ใครรู้ตอบได้ไหมคะ นะคุณครูจะตอบว่า น่าจะเป็นมัสยา นะคะถูกต้องด้วยนะคะเพราะว่ามัสยาเนี่ยแปลว่าปลา นะคะส่วนวารีนะคะวารีแปลว่าอะไรวารีแปลว่า น้ำใช่ไหมคะต่อไปค่ะ เรามาดูใบความรู้นะคะใบงาน นะคะคุณครูมีใบความรู้เรื่องคำพ้อง นะคะจะมีทั้งพ้องรูปพ้องเสียงและพ้องความหมาย นะแล้วก็ติดตามด้วยใบงานค่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะป.3 ก็จะได้ใบงานที่ ง่ายกว่าป.4 นิดหนึ่งนะคะไม่แตกต่างกันมากนักนะแต่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆของครูทำได้ นะคะ วันนี้หมดเวลาเรียนแล้วค่ะนะว่าไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ ท้ายนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะคุณครูขอฝากนะคะในเรื่องการดูแลสุขภาพของนักเรียนนะคะนักเรียนอย่าลืมนะจำให้แม่นแล้วก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะคือ1สวมแมสนะคะตลอดเวลา นะหน้ากากเนี่ยแหละค่ะ2เว้นระยะห่างนะคะอย่าไปอยู่ในที่แออัดนะคะที่คนอยู่เยอะๆนะคะนักเรียนต้องเลี่ยงและข้อที่3ล้างมือบ่อยๆนะคะนอกจากนั้นนักเรียนก็ต้องดูแลร่างกายของตัวเองนะคะรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะให้ครบ3มื้อ นะคะเวลาที่แดด ออกจัดๆนะคะอากาศร้อนมากๆนักเรียนก็ต้องทานน้ำเยอะๆนะถ้าฝนตกก็ไม่ควรที่จะออกไปตากฝนนะคะคุณครูขอฝากไว้แค่นี้แล้วก็ขอให้นักเรียนนะคะอ่านหนังสือนะคะทำใบงานด้วยความสุขนะคะแล้วเราจะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย